สวัสดีครับผมกบฟู้ดทรัคนะครับวันนี้กบมีส่งมอบรถยนต์เช่นเคยครับแต่พิเศษสุดๆครับคันนี้กบจะพาทุกคนมาเปิดดูที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทจะมีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ ภายนอกนะครับคันนี้จะเป็นตู้เปิดปีกสามด้านตัวหัวหมวกด้านบนนะครับก็เก็บของได้เช่นเคยครับวัสดุของกบนะครับไม่มีโครงเหล็กแบบถักเหมือนที่อื่นๆทำนะครับเป็นผนังไอโซวอลขึ้นรูปทั้งชิ้นคือมาประกอบกันเหมือนจิ๊กซอว์เลยลักษณะตู้แบบนี้ก็จะให้ลักษณะที่เบานะครับกันความร้อนนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเป็นฉนวนการติดไฟในตัวด้วยนะครับรับประกันได้เลยว่าเหมาะกับการค้าขายแล้วก็ตอบโจทย์ทุกๆอาชีพในการทำเกี่ยวกับรถฟู้ดทรัคแน่นอนครับมาเปิดดูกันครับ นี่เลย หน้าร้านอยู่ฝั่งนี้เปิดกระบะนิดนึงครับ เปิดเลย นี่ครับหน้าร้านก็จะมีชุดเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เนี่ยเป็นตัว L ยาวสองเมตรสามสิบเลยบาร์กันตกนะครับแล้วก็กรุพื้นไฟส่องสว่าง แอล อี ดี ปลั๊กไฟเต้าเสียบเบรกเกอร์ทุกอย่างถือว่ามีพร้อมหมดเลยนะครับเป็นแบบโปรโมชั่น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเดี๋ยวพาไปดูรอบๆกันครับ ด้านหลังร้านนะครับก็เปิดขึ้นนะครับใส่ชื่อร้านนะครับสักนิดนึงก็สามารถค้าขายได้หลายแบบเลยนะครับกรุพื้นอย่างดีเลยตัวเคาน์เตอร์เนี่ย อันนี้แบบเลื่อนไม่ได้นะครับแต่ว่าลูกค้าก็สามารถสั่งว่าจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนก็ได้นะครับมีที่เก็บของใต้เคาน์เตอร์เป็นตัว L ตัวด้านในเนี่ยหัวหมวกมีประตูเปิดปิดได้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งของตัวร้านนะครับก็เป็นผนังเปิดปีกได้เหมือนกันครบหมดเลย มีไฟส่องสว่าง แอล อี ดี หน้าร้านในร้านครบหมดเลยครับ ปลั๊กไฟเต้าเสียบหลายๆมุมก็อยากได้มุมเพิ่มก็สามารถสั่งได้ครับ และสำหรับใครนะครับที่สนใจรถ Suzuki Carry Food Truck สไตล์แบบคันนี้นะครับกับโปรโมชั่นเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับก็สามารถติดต่อกบโดยตรงได้เลยนะครับกบสามารถออกแบบดูแลและช่วยวางอุปกรณ์ต่างๆให้ลูกค้าเนี่ยเปิดเป็นร้านค้าขายได้อย่าง perfect เลยครับ คลิปนี้กบต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกับกบในคลิปหน้ามาดูกันนะครับว่ากบจะพามาดูรถยนต์ Suzuki Carry ที่เปิดเป็นร้านอะไรครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ